สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกับเอกกี้ซียูอีกแล้วนะครับ เอกกี้ซียูจะพามาดูสัตว์เลี้ยงบ้านแอดไนนะครับ <laughs> แอดไนเลี้ยงอะไรครับนี่เลี้ยงตัวอะไรครับนี่โอ้โห โอ้บ้านเอกกี้ไม่เคยมีนะครับ ขออนุญาตถ่ายไว้สักหน่อยนะ มันมันคือตัวอะไรครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ โอ
คือตั้ว
ไม่เคยเห็น
ตัวผู้อึ
บ่าวไทโซ่คืออะไรรู้ไหม
ไม่รู้มันตกใจยังไง
โอ้ยยะ ระวังเหยียบน้องนะนะโอ้ยทำงานระวังน้องด้วยนะ
เออน้องน้องน้องจะมาโดน โดนบาดที่โซ่น้ำเลย
เออ อ่านี่ครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเนาะ
ครับผม
งานไฟบ้านแอดใน
เล็กนี่ด่วนรีบ
วันนี้เรียบร้อยไหมครับ
วันนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
เสร็จนะ
แปดสิบคือเสร็จแล้ว
อ่าทำไปเล่นไปกับบ่าวไทโซ่เนาะเพราะว่าเราเราร้อยสายไว้ข้างบนนี่ก็คือจบแล้วงานเรา
ครับผมสวัสดีครับผม
งานข้างล่างเราทำเมื่อไหร่ก็ได้ ใช่ไหม
เออจะทำให้ใจ มัน เกือบเกือบสุดให้มันน้อยสุด
อ่ะให้มันเหลือน้อยสุดเนาะวันนี้เนาะ
เออ
โอ้นี่ยังผมก็ยังสนใจไอ้แมงอะไรนะนี่ แมงกลมๆนี่อะไรนี่ตัวอะไรครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะโอ้สุดยอดเลย
เป็นในปัญหา
เนี่ยผมจะให้ดูนะฮะว่างานไฟเราถึงไหนแล้วเนี่ยผม วันนี้ที่ทำเพิ่มก็จะมีตรงนี้ครับนี่ พวกร้อยท่อเนี่ย ท่อเมนตัวนี้คือ ความง่ายในการทำงานวันนี้ก็คือเรามี โครงฝ้านะฮะ เราก็พาดท่อขวางเลยเห็นไหมฮะเราไม่ต้องไปทำแบบนั้นเลยเราไม่ต้องยิงตามขอบก็ ง่ายแล้วก็ประหยัดด้วยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น สายเมนแอร์นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะเพราะว่าห้องแอดในเขาจะติดแอร์ก็เลยทำตรงนี้ไว้ ส่วนที่เหลือนี่คือ ตรงนี้ก็เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับห้องนี้ก็ตามห้องนี้ก็จะหย่อนสายไฟไว้ให้ช่างฝ้าเขา หย่อนรูลงมานะครับเพื่อที่จะทำตัวติดหลอดไฟ จบแล้วครับพวกนี้คือจบแล้ว รอเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานได้แล้วฮะนี่ ตานี่ครับผม พวกนี้ก็เรียบร้อยเกือบหมดแล้วครับนี่ข้างในนี่ก็มีนิดหน่อย อ้าวล่าสุดได้กึมย้ายบ้านอีกแล้วครับ <laughs> ย้ายบ้านอีกแล้ว อ่านี่ครับผม วันนี้ผมก็ เป็นแอดมินให้บ่าวไทโซ่เนาะ วันนี้ผมจะ ถ่ายทอด การทำงานของบ่าวไทโซ่นะว่าเขาทำเป็นทำงานไฟนี่
การมัน
ทำแบบไหน
คือว่า
ไอ้ยะสวยครับ
โอเค
พอดีเป๊ะนะฮะ นี่คือสายอะไรครับ
ใส่หลอดครับผม
สายหลอดใช่ไหมฮะอ่านี่คือสายหลอดไฟนะครับ
ครับผม ใส่หลอดซี่
หลอดนี้จะเป็นแถวนะครับ
ครับผมแถว
แถวยาวปุ๊บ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 มาหนึ่งห้อง
จ้า จ้า
แล้วก็ แถวยาวฝั่งนี้อีกหนึ่งห้องใช้สวิตช์ สวิตช์สองตัวนะครับซ้ายขวานะครับระหว่างห้องนะ
ถูกต้อง
อ่าเราก็เปิดค่ะเปิดสวิตช์ตัวหนึ่งก็มาอีกห้องหนึ่งเปิดอีกตัวหนึ่งก็มาที่ห้องหนึ่งนะ นี่คือ
ถูกต้องครับผม
หลักการทำงานของบ่าวไทโซ่วันนี้นะ
วางแผนแบบนี้
ครับ
ดูดูปอกสบายดู
ไหนไหน
วิชามาน
เก่งนะ
เก่งจริง
เก่งเกินนะ ระวังน้อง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 บันไดนะ
น้องอยู่ใกล้เราเฮ้ยโดน เบอร์สี่สอง น้องคุยไม่รู้ตัวนะ
ล่า ล่าสุด
ล่าสุด
ล่าสุดบ่าวไทโซ่เริ่มหมั่นไส้น้องแล้วครับเริ่ม
ไอ้ที่ใส่เราตรงนี้วะ
เริ่มน้องเริ่มเกะกะบ่าวไทโซ่แล้วครับ
เดี๋ยวน้องน้องคุยวันนี้แหละ
ฮะ
อะไรอะไร
มาเทปใส่
เรือเราจะพูดว่า
โอ้มวนที่สองแล้วนะพี่ถ้าหายอันนี้นะ
มันมันทีนี้แหละมัน
มันอยู่แถวนี้แหละมันอยู่แถวนี้แหละผมโอ้เชื่อเลยนะถ้าบ่าวไทโซ่เก็บอุปกรณ์นี่ ผมไม่อยากจะพูดเลยนะครับ หายแล้วหายอีกเนี่ยผมจะ
ไม่ใช่
ใครต้องมากางเต้น
เนี่ย
อ่ะ เต้นเหมือนใครกาง
อ๋อโอเคหลักต่อไปก็จะเป็นการใช้ท่ออ่อนหรือว่าท่อเฟล็กนะ
เดี๋ยว ไม่เปรียบก่อนนะ
ป้องกัน
ดู
เอานี่
ดูดูดู
นี่นี่มีด
พี่น้องดู
มีดเอามีดดูดูมีดดูมีดจาง
โอ้ตายแล้ว
พี่น้องเอ้ยเบิ่งมีดสร้าง
เดี๋ยวเราจะคลิปเลย โอ้พี่น้องจะหาทำนะครับผม
เบิ่งอุปกรณ์สร้างอ่าใช้ข้างล่างได้นะใช้แบบนี้ถ้าใช้ข้างบนนี่ไฟช็อตนะฮะทำไปเล่นไปนะฮะนี่
เขาเรียกว่าวิชามารนะครับผมพี่น้อง
เราใช้ข้างล่างนะ
วิชามารช่างก็มีทางออกทุกอย่าง
เรา ครับ เนี่ยผมจะให้ดูบ่าวไทโซ่ทำงานไฟนะครับ
หาทำตามครับผม
แบบ Exclusive เลยนะครับแบบตามติดชีวิตบ่าวไทโซ่เลยเนาะ หนึ่งวันนะฮะ ทำไมเราต้องใช้ท่อใช้อะไร
ครับผม
พวกท่อเฟกท่ออะไรนี่ทั้งๆที่เรามี มีโครงฝ้าแล้ว
เออความปลอดภัยไง
เพื่อใช่ไหมเพราะว่าถ้าเป็นโครงโครงไม่ใช่โครงเหล็กเนี่ย เราจะไม่ใช้ไม่ใช้ท่อพวกนี้เลย
ตัดผมไม้
เราจะเอาสายไฟพาดเลย
เออ
พาดตามโครงหลังคาพวกนี้โคมฝ้าพวกนี้ครับ อ่ามันก็จะประหยัดไปอีกนะ
กันเหล็กไง
ใช่แต่ว่านี่คือโครงเหล็กทั้งหมดนะครับนี่คือเหล็ก
แต่สัมผัสไง
ระหว่างไอ้ฝ้าโครงฝ้ากับเหล็กเนี่ยมันเชื่อมต่อกันเห็นไหมครับนะ มันมีจุดน็อตเชื่อมต่อกันถ้าสมมุติว่ามันเกิดรั่วขึ้นมาเนี่ยอันตรายมันจะเกิดขึ้นนะครับจุดใดจุดหนึ่งก็ช่างนะฮะเราไม่รู้เพราะว่าสายไฟบนบ้านเนี่ยมันเยอะมากมันระโยงระยาง
คนหนูหนู
เต้นเนาะ
ถ้าเกิดมีการ หนูกัดแล้วรั่วขึ้นมาเนี่ยเกิดการไฟช็อตเนี่ยมันจะทำให้ทั้งระบบเลยทั้งโครงเลยอันมันจะเป็นอันตรายนะครับผม นี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องทำนะถึงมันจะเพิ่มค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่ามันมันเพิ่มความปลอดภัยไปในตัวด้วยนะ
อยาก เออพูดดีว่ะ
มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำนะครับอย่าประหยัดนะครับทำกับไฟฟ้านี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะ เกิดขึ้นมาแล้วมันเรามองไม่เห็นนะครับมันไม่เหมือนที่ว่าเป็นแสงแสงนะ
มันไม่บอกนะ
เราไม่รู้ว่าตรงไหนมีไฟไม่มีไฟเนาะ
ใช่
อ่ามันเป็นสิ่งที่อันตรายนะ
ถูกต้ม
นี่คืออ่าผมให้ดูนะบ่าวไทโซ่ทำงาน เขาทำงานมาเกือบยี่สิบปีนะบ่าวไทโซ่เกี่ยวกับไฟนี่นะฮะ
เกือบตายมายี่สิบครั้ง
โอ้ไม่น่ารอดเลยนะ
เออ
ผมบอกว่ามันไม่น่ารอดเลยอะ
รับได้ไง
คือไม่น่ารอดเลยตอนเนี้ย <laughs>
ทำไมทำไมได้ให้มันแบบให้มันสัมผัสเหล็กนะครับผมแล้วก็ทำทุกวิธีทางนะครับผมแล้วก็เพื่อประหยัดต้นทุนด้วยนะครับผม
อ่า อ่าอ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ อ่า
เพราะว่า
ถ้าเราจะใช้ท่ออ่อนทั้งหมดเลยมันก็ไม่ได้นะมันแพงนะ
ประหยัดเปลือง
เราก็เอาท่ออ่อนเชื่อมกับไอ้
ใช่
นั่นนะฮะท่อ ท่อ พีวีซี
แล้วก็อยากให้ซีมันก็ปลอดภัยครับผม
ใช่ใช่
พออันนี้เอาตรงเลย
ครับผม
เพราะว่า
แกล้งผมหรือเปล่านี่
เราเอามาตรฐานก่อน
เดินไฟกันอยู่นะท่านผู้ชมทุกท่านที่เคารพรัก นี่นะ
อ่าฮะ
ก็เป็นช่างไฟอ่าที่แบบชิวเนาะ
ใช่
ชิวๆ
แต่ว่าผมดูแล้วเหมือนจะประสบความสำเร็จแบบผมนะ
เรื่อง
เอาตอนแรกที่ผมประสบความสำเร็จอะผมไปดูของคนอื่นเขา
อ่า
แล้วทีนี้ผมก็เลย
เดี๋ยว
ทำให้ได้เหมือนเขา
อ่า
นี่ เอาฟ้ามา
คนนี้ก็จะเหมือนกัน
ใช่ผมก็เลยจะเอามาให้ดู
โอ้ครับผม
ไอ้ยะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมก็เลยจะเอามาให้ดูก็ได้ประสบความสำเร็จนี่
ว่า
โล่เงิน นะครับหนึ่งแสน sub
อ๋อ
บ่าวไทโซ่
นะผม
อ่ะไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ดู
ขอถ่ายด้วยเดี๋ยว
ให้ดูให้ดูให้ดู
ระหว่างทำไฟระหว่างดูไฟ
อ่ะ
แอดในมีอะไรมาอวดครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
นี่
มีอะไรมาอวดนะฮะ
เดี๋ยวโชว์ซะหน่อย
โอ้โห
เพราะว่าตอนที่ผมทำใหม่ๆผมก็ยังไม่ได้ผมก็ไปดูของคนอื่นเขา
ไอ้ ยะไอ้ยะ
อ่า
มันคืออะไรโอ้
อ่ะ ให้ดูให้ดู
ผมขอจับหน่อยได้ไหม
อันนี้ไม่ไม่เคยโชว์ใครเลยนะ
มันคือ ไม่เคยเลยใช่ไหม
ไม่เคย
ไอ้ยะ
นี่
ที่แรก
ใช่
บ่าว
ที่แรกเหมือนกัน
ผมได้แบบเงียบๆเลย
สวัสดีครับ
โอ
เราอนะใจ้ผมก็สบายดีทุกทุกท่านนะครับผม
โอ้โหพี่น้องเอ้ยผ็มขอ
ก มาชมคลิปกับบ่าวไทโซ่อีกเช่นเคยนะผม
อันนี้ ความหวัง
ล่าสุดครับล่าสุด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 ครับผมเอ็ดไนเซอร์ไพรส์สุดยอดของมหาพิมหาสุดยอดและเซอร์ไพรส์นะครับผมพี่น้อง
เซอร์ไพรส์ ของชาว YouTube
ผมผมก็ใฝ่ฝันนะครับหวังว่าถ้าไม่มีอะไรเป็นไปก่อนก็น่าจะได้นะครับผม
อันนี้มันเปรียบเสมือน
อือฮึ
ครับ
เวลาเราไปเรียน พอเราเรียนจบเรา
ปุ๊บ ก็ได้
เราก็จะได้
วุฒิบัตร
ครับผม
อ่าเราได้รับเหมือนรับปริญญา
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อารมณ์เดียวกัน
อารมณ์เดียวกัน
อ่าฮะ
อ่าดี
อันที่จริงเราไม่รับก็ได้เพราะเขามีใบใบจบให้เราแล้ว
อ่า
แต่เราอันเนี้ยถ้าเราไม่ขอก็ได้แสนซับนะ
มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์
แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบขอมาน่ะมันมันจะดูแบบเฮ้ย มีทำ YouTube จะได้ถ้วย จนได้โล่อะ
อือฮึ อ่าฮะ
อันนี้คือโล่เงินหนึ่งแสนซับอ่ะเดี๋ยวให้โชว์ให้ดู
โอ้
ครับสำหรับสาย YouTube นะครับผมคือเป้าหมาย
เอามามา
นอกจากรหัสพินนะครับผมพัน sub นะครับผม คือสุดยอดของ คนทำ YouTube นะครับผม
โอ้จบอียิปต์
แต่อันนี้นะครับผมแสน sub นะครับผมสาย YouTube ต้องรู้ครับว่า
อืม
โอ้โหพี่น้อง
โอ้ยอย่าบังกล้องสิครับมาอยู่ทางนี้มาอยู่ข้างหลังครับพี่มาอยู่ข้างหลังผมอยากให้ เอฟซี
อืม
ผมดูด้วยนี่ ดูดู
โอ้
อืม
ครับผม
เป็นไง
ดูครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
ก็
โล
มัน
เอิร์ธเอ้ย
ถึงไหม
ฮะ
เอิร์ธ
เนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวคนพวกนี้นะไปนอนตรงที่ไอ้ช้างนอนอ่ะ
คือ ตอนแรกผมไม่รู้ครับว่านี่มันคืออะไรนะครับผม ตายแล้วเป็นไงบอกว่าอย่าเลยอย่าเลย
หวาย
ครับผมตอนแรกผมก็ไม่รู้พอสัมผัสกับชีวิตของการทำ
YouTube
ยูทูบ
อืม
ศึกษาไปก็มีโล่เงินโล่ทองมี
อ่า
นี่เลยสิ
ล้านซับ ล้านซับโล่ทองใช่ไหม หรือเปล่าเนาะ
ล้านซับ
โล่ทอง
โล่ทอง
โอเคครับผม
อืม
โอ
มัน้เป็นความใฝ่ฝันครับของสายทำยูทูบหลายๆช่องนะครับผม
นี่หนึ่งแสนซับ
อันนี้ก็คือของไอ้ในนะครับผมแสนซับคือเขาส่งมาให้เราเลยนะครับผมถ้า
ใช่
ถึงแสนซับวันไหนเขาส่งให้เราเลยนะครับผม
อืมนี่ครับเจ้าของนะฮะ
โล่เงินเนี่ย
ครับ
เราครบหนึ่งแสนซับ
ถูกต้อง
เรากดขอเข้าไป
พอแล้ว
ขอกดขอ
โอเค
ขอ
อืม
นะมีความประสงค์อยากได้โล่เงิน
โอเค
อ่าฮะ
นะเมื่อครบหนึ่งแสนซับ
โอเค
แล้วเขาก็จะส่ง
ตัวนี้มาให้เรา
โล่เงินมาให้
ครับผม
โอ
นะ
้
โอเค
เขาก็จะส่งโล่เงินแบบนี้มาให้
ครับผมเป็นความภาคภูมิใจ
นะ เราสามารถขอกี่ครั้งก็ได้แต่ครั้งครั้งแรกที่เราขอไปมันจะฟรี
เหรอ
ครั้งที่สองครั้งที่สามเขาจะคิดเงินเขาจะ
คิดเงิน
ไม่
หักหักเงินจากช่อง YouTube ของเรา
หมายว่าไงคือเราเอาแค่
อ๋อ เขามีให้อันเดียวแต่คุณ
เหรอ
เขาเขา
อยากได้กี่อันเรื่องของคุณใช่ไหม
เขาจะมีฟรีให้อันเดียว
โอ
อืมอันเดีย้วฟรีแต่พี่อยากได้สักสิบอันก็เรื่องของพี่แต่ต้องเสีย
โอเค
ถ้า
เงิน
ถ้าอยากได้อีกก็คือเขาขายแหละทีนี้
อ๋อ
เออ
เขาขายแต่ว่าเป็นชื่อ
เท่าไหร่
อ๋อประมาณ
คุณ
เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
นั้นอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้เพราะเขาก็ไม่เคยขอเขาเขาก็ได้ฟรีมาเหมือนกัน
อืม อันเดียวส่วนใหญ่เขาก็จะเอาอันเดียวแหละ
อ๋อ
เออจะเอามาทำไมเยอะแยะ
ไม่ได้ว่าเป็นความรู้นะเผื่อ
อย่าไปแจกใครล่ะ
เผื่อหายนะผมนะขโมยนะเป็นไปได้
โอ
ส่วนส่วนใหญ่
เนาะ
้พี่ก็
ถ้าเราได้
เออ
พูดไปเรื่อย
มาเราก็จะแขวนเอาไว้หน้าบ้านเนาะเอาไว้เป็น
ใช่ ไม่ผมเห็นนะช่องดังเขาจะ
เอาไว้โชว์เวลาเราเขาทำคลิปอ่ะ
ใน เออในทีวีเขาไลฟ์สดเขาจะมี
โต๊ะทำงาน ห้องทำงานนะ
อืม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องมีห้องทำงานแล้วผมจะต้องมีโล่แบบนี้นะสักวันหนึ่ง
อืม เออ
อืม
นะ
ครับผมก็เป็นความใฝ่ฝันของเอกกี้ซียูแล้วก็บ่าวไทโซ่ครับผม
โอ้ทุกคนครับทุกคนที่ทำ YouTube ครับทุกคนครับ
ได้
เป็นกำลังใจนะครับกำลังใจที่
ทุกคน
เพราะว่าเชื่อสาย YouTube ต้อง เป้าหมายเยอะนะผมได้ให้ถึงแสนซับ
ว่านี่อู้นานแล้วนะ
รู้สึกจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
นะ
จุ๊บหน่อย
ไม่ใช่สองปีแล้วบอกค่อยได้มา
เออยังไม่ถึงผมยังอยู่ส่งที่บ้านนี่
ปีกว่า
ผมจุ๊บหน่อย
เออ
ๆอืมนั่นนั่นนะ
ไอ้
โอ้โห
ไอ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยจะจูบกัน้แล้วแก้ว
เออ
อ่า
โอเคนะผมก็เอ็นไอมาเซอร์ไพรส์ครับผมผมก็อยากเห็นมานานนะผมเห็นแต่ในทีวีนะครับผม
โอ้โห อ่า
อันนี้เห็นตัวจริงแล้ว
วันนี้ครับผมวันนี้ก็ได้สัมผัสแล้วก็
เห็นตัวเป็นๆแล้ว
ก็ คือ ถ้าไม่มี
มีโอกาสไหมมีโอกาสได้แสนซับไหม
ครับผมก็จะพยายามครับพยายามนะผมทีนี้นั้นขึ้นอยู่ผลงานของเราเนาะขึ้นอยู่ความพยายามของเรา
ใช่
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม
ผมดูแล้วได้อยู่ได้อยู่
จ้ะ
นะเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
ครับผมก็
ได้เลย
มีโอกาสได้ลงเงินอยู่
คือผมว่าผมก็เลือกสายนี้มัน
อ่าฮะ
ไม่ได้อยู่ในคอมพิวเตอร์นะตอนแรกนะตอนแรกทำที่แรกไม่คิดเลยว่าจะอยู่
อ่า
อืม
สายทำแบบนี้ ครับ
อ่านี่ครับผม
ความสำเร็จ
อ่าถือถือถือเอาเต็มที่เลย
ความสำเร็จขั้นนะครับผมผมเชื่อว่า
อ่าเดี๋ยวนะลบผม
อาชีพยูทูบทุกวันนี้เป็น
นี่ นี่ครับผม
พี่น้อง นี่ผม
ผมขอปิด
ผมไม่อยากจะพูดเลยพี่น้อง
ผมขอปิดคลิปนี้ด้วยโล่เงินนะครับผมต้องมีสักวัน
เออ
อ่า
ต้องมีสักวันนะครับผม
ถ้าเราพยายาม
ครับผม
แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานที่ดี
ครับผมครับผม
อืม
ๆสักวัน
ต้องมา
ต้องเป็นของเรา
โอเค
อืม
โอเคครับผม
คลิปนี้ก็ขอ
แจ๋ว
ครับ
ขอบคุณแล้วก็ปิดด้วยโล่เงินนี้ครับผมขอบคุณที่รับชมครับ
ครับผม ครับผม
สวัสดีคร
ครับผมคลิปนี้ก็ลากันนี้นะครับผมรอคุณอับไดสวัสดีครับ
ับผม ครับ
ผมเชื่อว่านะพี่ๆทุกท่านนะทำได้นะ
ครับผม
โลกเงินไม่ไกลเกินฝันนะครับ